สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยงๆเนาะ มื้อนี้สาวดาวสิมาเอาโปมลงเนาะทุกคน มาตั้งโปมเนาะ ตั้งโปมหดผัก ตั้งโปมหรือว่าสิปลูกผักหั้นแหละเนาะทุกคน มาเอาโปมลงจักสิได้หรือบ่เนาะทุกคน น้องๆอ้ายน้องก็มาช่วยเนาะมื้อนี้สาวดาวก็ตั้งบ่เป็นเนาะทุกคน ให้อ้ายให้ยามกลางเว็นจั่งซี้อากาศก็แดดร้อนร้อนเนาะทุกคน ยามมื้อเช้าพัดเย็นหนาวเนาะ ซบแตกเบิดเนาะทุกคน ไปบัดนี้ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตั้งโปม พู้นทางนี้ก็นั่งพักผ่อนเนาะ แดดร้อน นั่งลกหงอกให้กัน นั่งพักผ่อนทุกคนแดดมันร้อนหลายเนาะ เหลาไม้ไปพร้อมเพื่อเฮ็ดหลักสปริงเกอร์เนาะ
อะๆ
ถึงสินั่งพักผ่อนก็บ่หลุบเดะนี่เนาะ
ถุงน้อยๆตะกี้ถุงนี้เกือบอยู่ถุงละพันกว่าถุงสองพันเด้แต่ว่าบ่ค่อยหยังก็แพงกินกิน
ก็จะตั้งมาทางนี้เนาะ
โอ้ขี่รถ
ของ ข้อยฝันคืนนี้ พอกนี้แต่ข้อยมาแต่พู้นข้อยฝันมีแต่แนวม่วนม่วนปอกนี้วะ
ข้อยอยากนอน นอนเฮ็ดเป็น ขายงาช้าง
ส่งนะ จักจักได้จักได้นั่นน่ะ
ว่าเราไปหาผู้เฒ่ามื้อใดมันเทื่อแล้วว่าออกมาจากคำเพิ่นได้คำเฮาเบิ่งวันเบิ่งคำก็แม่นอยู่ดอกพอส่ำนี้เทื่อมันบ่ถูกตัวนั้นเราก็เบิ่งตัวนี้ก็เกียมเขาว่าไปถอนเอาเงินคนในบ้านเขามากะว่าเกี่ยวไว้ซื้อแร่ซื้อทรายไว้ไว้เราหาแต่สร้างบัดนี้สร้างหลายบ่อนถามแหละครับโทรบอกราคามีแต่แต่ผัวอื้อฟิงหันบอก
มันก็
ยี่สิบเอ็ดล้านเลาเว้า
ของเสาที่พาน
อืม มันหลังใหญ่เติบเลย แต่ตัวมันสิย่อนี่มันก็ก็ไล่ตัวได้สามห้องถ้าหากบ่แม่นมุกของอีแม่ก็กรุ๊บเป็นก็กรุ๊บ
ได้ยังหมดนะค้างเงินกระเปง
นี่ก็กรุ๊บนี่ก็กรุ๊บทางการกรุ๊บแต่ว่ายกทรงมันขึ้นสูงหน่อยนึงหั้นนะแต่งมันหาหั้นนะตอนนี้ทางขาทางนี้ก็ส่งออกหน่อยนึงทางนี้ก็ส่งออกหน่อยนึง
เอาพ่อแม่
บ่พอดอก
บ่พ่อบ่
นี่ตัวหลังทางหน้าหั้นตัวเต้าแม่มันก็สามสามห้องแล้วแม่นบ่
เล้าต่อบ่ บ่เจ้าสิเล้าซอยข่อยบ่
นี่สามจะก็ไล่ได้สามห้องนี่มันก็ถือสี่เสาแม่นบ่สี่สามหกสิบแปดแม่นบ่แม่นบ่สิบแปดเสาบ่สิบแปดก็ส่งออกอีกได้ตัวเฮ็ดมุกทางหน้าหั้น
เจ็ดกับเจ็ด
ฝัน
อืมคันแล้วมันคันจักเกี่ยวปิงเกี่ยวปิง
เก็บปิ้งกระปิ้งโอ้
เออหัวขาวหั่นนะ
แดง
ผัวเพิ่นตัวนั้นเพิ่นปลาแล้วบ่
ตายตะเกียวคนนั้นตาย
เหี้ย บ่
อืมโอ้ย
โอ้ยเพิ่นซูนพ่อเพิ่นมาพุ่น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 
ສ່ວນທີ່ໝ່ອງຂາວໆທາງພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນຫົດໝາກເຂືອຢູ່ສວນເຂົາເຈົ້າເນາະ ສວນທາງຂ້າງກັນ ເພິ່ນປູກໝາກເຂືອໃສ່ເນາະ. ເມື່ອຍແຮງເນາະທຸກຄົນ ບັດແດດເລີຍ ແດດຮ້ອນແຮງໆ ພາກັນນັ່ງພັກຜ່ອນ ຫຼົກຜົມຄັນກັນໄປນຳເນາະບາດນີ້ ເມື່ອຍແຮງ ແດດຈົນຊິບັດແດດພຸ້ນເນາະ. ນີ້ກໍບຸດແດດໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວ.
ການນັ້ນບໍ່ໄດ້ຢ້ານ ຖອຍປ້າກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານ.
<laughs>
ไม่ก็เป๊ะฮะ ปุ๊บเป็นลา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 บ
ค่ำแล้วบาดนี้ก็ได้กลับแล้วเนาะ
แล้วฮะ เออนี่โจกเขาก็หาอยู่โจกหลวง
อู้มันขุดคุ้มกันไปว่าอันนี้กับผู้คนแป้งห้องไปถิ่มอยู่พุ่นทั้งโจ๊กทั้งสวน
แสนหนึ่งคุณได้
แบกเอาบ่
โอ้ยปวดเลยครับ
ตัวน้อยนี่เออตัวใหญ่บ่สุก มากินมากินตัวใหญ่ ใหญ่โพดมากินก็บ่สุก
เอานี่ไข่เป็ดนี่เฮียเนี่ย ไข่ห่าน เอาบ่ไข่ห่านเนี่ย เอาไข่ห่านเนี่ย
โอ้ย